สวัสดีครับ วันนี้ มาแชร์ประสบการณ์ ดี ไอ วาย เล็กน้อยๆครับผม ก็เป็น ฝาอุปกรณ์ หรือกล่องใส่อุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับ ที่ที่ตรงที่ที่ตรงบานพับที่สำหรับล็อกตรงนี้มันหัก นะครับผมมันหักออกไปมันก็ไม่สามารถล็อกได้ นะครับพอไม่ล็อกได้ปั๊บพอเราเรายกไปไหนหิ้วไปไหนฝาก็จะเปิดออก พวกเครื่องมืออะไรเราก็จะหล่นออกไปนะครับ คราวนี้ ก็อาจจะเป็นไอเดียง่ายๆ อาจจะมีคนอื่นทำแล้วก็ได้ครับ แต่ว่าก็วันนี้ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆ เผื่อไปซื้อตีนตุ๊กแกเนี่ยมานะครับผม แล้วก็ ยิงใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ปิด คราวนี้ มันก็ ไม่หกแหละ เราก็หิ้วไป นี่ ฝาเฝอไม่ ปลอดภัย นะครับผมก็แชร์ประสบการณ์สั้นๆ นิดๆหน่อยๆครับเผื่อ อาจจะ ง่ายๆไม่มีอะไรครับผม เปิดมาใช่ ดูแลรักษาใครก็ทำได้ขอบคุณมากครับผม ครับสวัสดีครับ